ตายแล้วไอ้เหี้ยหัวหน้าตายแล้วขึ้นตึกดิ โอ้ยเหี้ย
<laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ดูดู
เห็นเห็นศัตรูอยู่ด้านหน้าหนึ่งเฮ้ยนั่นเพื่อนนี่หว่า
เอาฟัง
นั่นหรือศัตรูอะ
เราล็อกกำแพงตรงนี้ดีกว่าวะอ่ะ
ศัตรูวิ่งศัตรูวิ่ง
อืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอก่อน
เราเราไปข้างหลังมันดีกว่าปะ ระวังนะตรงนี้มีแค่เราแล้วนะ ไอ้ว่าข้างหลังก็แบงข้างหลังก็แบงไอ้ว่าช่วยกูด้วย
หลังกำแพงตัวไหน
ช่วยกูด้วยหลังแพงมึงอะ ยิงได้ไหมยิงได้ไหม ได้ยินปะได้ยินปะ ปะ ไอ้ว่าไอ้เหี้ยกูเกิดยิงมึงขอโทษไอ้ว่าบนบนบนตึกบนตึก
ตึกนี้
ไหนปะ อ่ามัน
ตายเพื่อน
กูได้ยินเสียงคนวิ่ง
ได้เหรอเนี่ย
ใช่มึงปะ
ตายแล้ว
สโมองเสร็จเรารีบหนีไปเลยนะ
อืม
โอ้ยผมโดนอ้ายผม
ไอ้ว่ากูเจอคนตรงเนี้ย
ก็นั่นแหละอ่าผมว่า
อยากจะเสียเยอะแต่รู้สึกว่าฝั่งนู้นเขาจะกันกันสูงมากเลยอะเราผมขับรถจีผ่านไปไม่ขโมย
ยิงโคตรกากเลยเฮ้ย
รับทราบครับ
เอาเอาเฮียกูโดนเออกูโดนยิงเอื้อ
แปดแปดวาง ไม่ไม่ไม่หมายถึง
เร็วขึ้นมาหน่อยก็ได้ทุกที
ยังแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยมีระเบิดสักนิดหน่อย ยิงเข้าไปเลย
What? Bro, what are you talking about, man?
ตรงตรงเนี้ย เห็นปะ รถมันด้วยตรงนั้นอะ
Careful man, they are inside the wall, they're looking uh between the wall right now. เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมครับ โอ้ยเฮียมันติดอะไรไม่ควรติดนะ
ขับรถลงไหมเนี่ย มาจอด วิ่งไปจะรอดไหมวะ อุ้ยรถถังมันมารถถังมา ใช่ใช่
งั้นเอาดูนะ
หลบแล้ว
เป็นความคิดที่ งี่เง่ามาก
เอ้ย Squad แปดแปด
โอ้ยอีกนิดเดียวเองบ้าเอ้ยอีกนิดเดียวเอง
นะ อะไรอะ
Hey, y'all, come look at this.
อ่าเดี๋ยวเราไปข้างหลังมันดีกว่า